เฮ้ยเทลงไป เทลงไป เอาแป้งมาถู อุ้ยได้แล้ว โอ้โหก้อนใหญ่มาก ใหญ่มากๆเราได้ทองแล้วเราได้ทองแล้ว ทองก้อนใหญ่มาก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  โอ้โห ก้อนใหญ่มาก ทูบี้ เอาละครับกลับมาอีกครั้งใน Hydroneer part ที่2นะครับ อาจจะเกิดความ ผิดหูผิดตาไปนิดนึงนะครับพอดี save มันหายครับต้องขอโทษด้วยครับเลยต้องไปเล่นใหม่แล้วก็ผมไปได้ซื้อเหมือน part ที่แล้วเลยซื้ออันนี้มาแล้วก็ เริ่มอัด ทำอะไรใหม่หมดเลย เราเปลี่ยนจากตรงนู้นเรามาขุดตรงนี้แทน เอาละครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เราไป ลุยกันเลยครับ วันนี้เราก็จะมาขุดแร่อีกตามเคยนะครับเพื่อให้เราร่ำรวยเราจะมีเงินไปซื้อบ้าน เอ้า จะเอาเงินไปสร้างบ้าน ซื้อของ ให้เราสบายยิ่งขึ้น อึ๊บ อึ๊บ มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยนะครับช่วงแรกๆยังไม่ค่อยมีอะไรทำ ตักน้ำ ตักน้ำ ถังที่3ถังที่4แปรงอยู่ไหนเอ่ย โอเคแปรง ได้เหล็ก1ก้อน ทอง1ก้อน ทอง1ก้อนทองอีก1ก้อน เราได้แต่ก้อนเล็กๆทั้งนั้นเลยอุ๊ยเดี๋ยว เราได้ ซัฟไฟร์มา โอเคเดี๋ยวเราขอกองไว้ตรงนี้นะ มาขุดต่อ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ขุดซองแขนขุดขุดเอา ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุด ขุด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  ต่อ ใส่ลงไป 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 แป้งเดี๋ยว น้ำก่อน ฮึบฮึบฮึบ โอเค แป้ง ขาด โอ้ยได้เหล็กก้อนใหญ่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราโอเคเราจะเอากระแป๋งใส่นะ เอ้า ดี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  โอเค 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 ผมจะแยกเหล็กกับทองนะครับ โอเค part ที่แล้วมีคนบอกผมว่า ให้ลองเอาแร่ใส่ไว้ ประมาณว่าไงดี โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อันนี้เป็นเหล็กธรรมดาเหมือนเดิม โอเคเราแยกไว้อย่างนี้นะ เขาบอกเห็นคอมเมนต์บอกว่ามีมันสามารถ ไม่ต้องเอาแร่วางไม่ต้องแร่เอาแร่วางไว้ข้างนอกก็ได้นะครับ เราสามารถใส่ดินลงไปได้เลย ปึ๊บ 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 ต้องขอบคุณคอมเมนต์ด้วยนะครับ ปึ๊บ เขาบอกให้เทดินลงไป เทดินลงไป เทดินลงไป อ๋อเทดินลงไป เอาน้ำใส่ โอเคน้ำใส่ เอาน้ำใส่ แล้วก็ขูด โอเคเห็นไหม เราไม่ต้องเอาของออกข้างนอกแล้ว เราสามารถเทดินลงไปได้เลย ฮึบ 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 ชึบ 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 โอเค เทดินลงไป เทดินลงไป ดินลงไป โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตรงที่ผมได้แร่มาเยอะๆเลยแล้วกัน โอเค ตัดมาตรงนี้เลยแล้วกัน ผมรู้สึกผมได้แร่เยอะมากเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไป หลอมกันนะครับ ปึ๊บเอาเหล็ก กับทองแยกกันนะ เอาทองไว้นี่นะ เอาทองไว้นี่ ทองไว้นี่ ยกมาเลยแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ผมได้แร่ มา เอมเมอรัล มาด้วยก้อนอย่างใหญ่เลย แล้วก็ได้นี้มารูบี้ก้อนใหญ่ อันนี้ก็น่าจะเป็น เอมเมอรัลก้อนเล็ก ก็อีกก้อนหนึ่งเป็นเหล็กเหมือนเดิม เอาทองรวมกันนะ จะเอาทองรวมกันจะเอาทองรวมกัน โอเค โอเค อีกกระแผงหนึ่ง แผงนี้มีทองไหม มีอยู่ ถังนี้มีแร่ โอเค ได้รูบี้มา โอเค ผมจะเอาทองเทใส่ แล้วกัน โอ้โห โอ้โห ไม่น่าเลยผม ตัดไปตรงผมเก็บเสร็จแล้วกัน โอเค หัวข้างๆหยิบใส่แล้วกัน สุดท้ายโอเค โอเคหลอม แล้วก็ ระหว่างรอ ผมจะแยกแร่ก่อน แล้วเอาเหล็กมาใส่ นี่ ปึ๊บ โอเค แร่เราแยกกันไว้ แร่มันเยอะมากเลยนะเนี่ย ปึ๊บโอเคได้ยังโอเคหลอมเสร็จแล้ว เทรวมกันไว้ จะเอาเหล็กเทใส่ ไม่กล้าเทใส่วะ โอเคผมขอหยิบใส่แล้วกัน ผมกลัวมันไม่ตรง โอเค ผมไม่ตรงขนาดหยิบใจไม่ตรง โอเค โอเคหมดยังหมดละ โอเค ใส่นี้แล้วกัน แล้วเราเอานี้ใส่ ถังไว้ เราจะไปขายกันนะ รู้สึกจะใส่ถังไม่ได้นะ ขอใส่ท้ายรถแล้วกัน เราจะไปขายกัน โอเคหลอมเสร็จแล้ว เทใส่แม่พิมพ์ โอเค ไป เดี๋ยวผมขอดูก่อน เราต้องไปขายตรงไหน โอเคเราต้องไปขายข้างล่างนะตรง Stock Market Stock Market โอเค ไป let's go เบรก จุ๊บขายได้100ส่วนทอง ขายไปเถอะเอาตังค์ก่อนแล้วกัน400กว่าบาทโอเคเราได้ตังค์มาแล้ว อย่างน้อยเราก็ยังได้ตังค์มา ไปถอยหลังไปร้านค้ากันโอเค เอาตังค์ ที่ได้มา ใส่รวมกันไว้ จุ๊บตอนนี้เรามี500เหรียญ เราจะซื้อค้อน แล้วก็ที่เจียอัญมณีที่ตัดนั่นแหละ โอเคเราก็ชั่งตีเหล็ก โอเค317โอเคเราใส่รถเลย ปึ๊บ ปึ๊บ รถขับยากเหลือเกิน โอเค ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ เอาของลงแล้วกัน แล้วก็ที่เจีย แล้วก็ขอน โอเค โอเค นี่ เราได้ที่เจียมาละเราเจีย โอเคเราได้อันนี้มันนี้มาแล้วเจียให้หมดทุกอันเลย ว้าว เอา โอเค โอเค อีกอันหนึ่ง ชึบ เรียบร้อย ระวังดีๆวางดีๆก่อน เดี๋ยวหาย โอเค ก่อนอื่นเราต้องหาทองหาทอง ขอดูหน่อยว่ามีอะไรมั่ง โอเค เราต้องไปตรง Stock Market ที่อยู่ข้างบนปราสาท ตักน้ำ มาดูกันส่วนผสมของสร้อย ใช้ทอง2แท่ง แล้วก็ มรกต1อัน โอเค ลงไปตักข้างล่างเลย อึ๊บ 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 ชึบ โอเค อีกอันหนึ่ง อึ๊บขึ้นหน่อย โอเค ตัก โอเค โอเค เทใส่เลย โอเค โอเคครับ โอเคเทลงไป เทลงไป เอาแป้งมาถู อุ้ยได้แล้ว โอ้โหก้อนใหญ่มาก ใหญ่มากๆเราได้ทองแล้วเราได้ทองแล้ว ก้อนใหญ่มาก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  โอ้โห ก้อนใหญ่มาก รูบี้ รูบี้ก้อนใหญ่มากๆโอเคเราจะเอาทองไปหลอมกัน ทองใส่ เดี๋ยวโอเคดีๆ ล่วง วางดีๆสิ โอเคเราหลอมมัน เดี๋ยวเรา ตักน้ำเพิ่มก่อน เราต้องการทอง2ก้อน2แท่งสิ เราต้องการทอง2แท่ง โอเค ขึ้นไป ใส่โอเค แล้วก็เทดินลงไป เทดินลงไป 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 มาถูเลย โอ้ได้ทอง โอ้ได้อยู่ ได้ก้อนใหญ่มากๆ โอเคน่าจะหลอมเสร็จแล้ว โอเค ก้อนแรก วางไว้ก่อน เดี๋ยวรอ ขอขุดอีก3ถัง ขอขุดอีก3ถังแล้วกัน โอเคครบ3ถัง อีกถังหนึ่งก็แล้วกัน ขออีกถังหนึ่ง ชึบ เรียบร้อย เทใส่รวมกัน ใส่น้ำลงไป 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 น้ำลงไป ก็แปรงขัด โอ้ยเดี๋ยวผมได้ โอ้ย ก้อนอย่างใหญ่เลย อันนี้ โอเคเหล็กธรรมดา เดี๋ยวเราเอาทองรวมกันไว้ เอาทองรวมกันไว้ โอเค เอาทองมาหลอมกัน โอเค ใส่ทองไว้แล้ว นี่ไง โอเค ใช้นี้กับอันนี้ ขอเลือกก้อน เอามรกตแล้วกันผมอยากรู้มรกตได้ไหม ให้ ทำปฏิกิริยาให้มันตัวมันอ่อนก่อนโอเค โอเค ตี ได้แล้ว สร้อย เราไปขายกันเลย ปุ๊บได้600แน่626 626 626 626โอเค ได้มาแล้ว626แน่ ชึบใส่ไว้เรามี815สิ่งที่ผมอยากได้คืออันนี้เลย แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็ ผมอยากได้ไฟมากเลย แต่ผมว่าไม่น่าจะยังไม่น่าจำเป็น ขอเอานี้ก่อน จะไปวางไว้ข้างล่าง ถ้ำข้างล่างรู้สึกมืดไปหน่อย โอเค โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนขนของเสร็จแล้วกัน โอเค ผมขนของมาเสร็จเรียบร้อย เอาละวันนี้ มืดซะแล้ว part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ part หน้า จุ๊บจุ๊บ